สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแหววก็ลูกๆจะมาทำความสะอาดรถกันจ้ะ จะมาดูดฝุ่นก็รถกันจ้ะ มาทำความสะอาดรถจ้ะ
Not that good now.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้เดี๋ยวมาอีกแล้วเนาะเดี๋ยวมาแป๊บแป๊บจ้ะ ตอนนี้ลูกๆกำลังทำความสะอาดรถให้แหววเลยจ้ะ กำลังดูดฝุ่นจ้ะ เรากลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ พอกลับมาถึงบ้าน เห็นบิลลี่ทำความสะอาดอยู่ก็หลังบ้านจ้ะ Hi, honey.
Hi, everybody.
เราเดินไปเดินมาแววไม่เห็นเราที่เนี่ยบิลลี่ก็เลยมาสกิดบอกแววว่าเอ่อที่รักที่รักเธอไม่เห็นเหรอว่าฉันทำอะไรให้เธออยู่กับตรงชิงช้าของเธอแววบอกอะไร นี่พอแววเดินมาดูจะให้ดูอะไร เป็นหลอดไฟจ้ะ เดี๋ยวจะสว่างตอนกลางคืนเนาะ อ๋อดูบิลลี่ยังน่ารักเลยจ้ะ เราไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบิลลี่นะมาทำให้แหววบิลลี่บอกว่าบิลลี่เพิ่งซื้อมาติดตอนที่แหววก็ลูกๆออกไปอ่ะ ดูดฝุ่นก็ลดจ้ะ เป็นโซล่าเนาะพลังงานแสงอาทิตย์จ้ะ โอ้ยดูอย่างน่ารักเลยจ้ะบิลลี่ ตอนที่แหววก็ลูกๆเนาะไม่อยู่บ้านจ้ะบิลลี่ก็ออกไปซื้อนี่แล้วก็มาทำให้แหววจ้ะโอ้ยยังน่ารักเลย Thank you honey.
You're welcome.
อ๋อบิลลี่ยังน่ารักเลย ทำเองทุกอย่างจ้ะอยู่ก็นี่น่ะเราขับรถแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดรถเราด้วยจ้ะไม่ใช่แต่ว่าขับอย่างเดียวใช่ไหมเราก็ต้องมีมาเช็ดมาถูมาคัดให้รถเราสวยงามจ้ะไม่ให้เป็นฝุ่นนะ ใครว่างๆเดินมาช่วยเราทีเดี๋ยววันหลังเราถึงจะล้างรถข้างนอกเนาะเพราะว่าฝุ่นละอองจับเต็มเลยจ้ะแต่ว่าวันนี้น่ะแววให้ลูกๆดูดฝุ่นให้แววแต่ว่าแววจะมาเช็ด เช็ดฝุ่นออกเองเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูจ้ะ นี่จ้ะ ยังสะอาดเลย ทำเองทุกอย่างจ้ะ เราจะพาเดินไปดูเห็ดตรงหน้าบ้านจ้ะ ออกแล้วสองดอกว่าเห็นอยู่ตรงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไร เห็ดนาแหล่หรือเปล่า เป็นรอยกระรอกเนาะมากินเห็ดจ้ะแล้วก็พวกหอยทากมากินด้วย มันยังมีหอยทากอยู่เลยนะ ดอกยังใหญ่จ้ะ หอยทากกำลังกัดกินเลยจ้ะ อันนี้ก็เห็ดนะเนี่ย เราจะให้ดู อันนี้ก็เห็ดจ้ะ พวกหอยทากพวกมดมากินเนาะนี่ก็เห็ด ไม่รู้เห็ดอะไร รอยพวกกระรอกพวกหอยทากมากิน อ๋อตรงนี้ด้วย นี่จ้ะ ฝนตกอากาศแบบว่าร้อนอบอ้าวอ่ะ เห็ดก็จะออกส่วนมากจะเป็นเห็ดแดงจ้ะก็ป่าตรงหน้าบ้านตรงเนี้ย จะเป็นเห็ดแดง นี่จ้ะต้นหอมที่แบบเก็บมาจากแปลงผักที่แบบปลูกนะ เดี๋ยวเอามาล่างแล้วแบบก็ใส่ในถุงอ่ะยางไว้จ้ะ เราจะให้ดู นี่จ้ะ เนอะ ได้มัดอย่างใหญ่เลย เราถอนออกมาจากตรงแปลงผักที่แบบปลูกเนาะแล้วแบบก็เอาใบอ่ะมาล่างแล้วแบบก็ตัดหัวเนาะออกเราก็เลยเอาหัวหอมน่ะไปปลูกก็ในกระถางจากตรงหลังบ้านเนาะตรงระเบียงหลังบ้านเดี๋ยวคอยดูกันว่าหัวหอมที่แบบตัดออกแล้วแบบเอาไปปลูกในกระถางจะต้นใหญ่หรือเปล่าจะงอกให้แบบไหมเด้อ ได้มามัดหนึ่งจ้ะหลังจากที่กระต่ายเนาะกินไปครึ่งแปลงจ้ะ เราก็เก็บมาได้เท่านี้เนาะ เราจะพามาดูกระต่ายจ้ะเบนจามินเราเห็นเบนจามินจ้ะ นู่นเบนจามิน ดูเราจะให้ด้วยอย่างน่ารักเลย ดีหน่อยนางไม่ไปกินดอกไม้ของแหววจ้ะ นางหากินในยาเนาะ นางยังมองไม่เห็นแหววเลยจ้ะ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือว่าตัวเมีย ส่วนกระรอกกระแตก็บ้านแหววน่ะเต็มเลยจ้ะนับไม่ถ้วน กระต่ายก็มีเยอะตัวตุ่นก็มี มีแต่สัตว์ป่าจ้ะ เราเดินเข้ามาใกล้ๆนางยังไม่หนีแหววเลยดู เราอยู่ใกล้ๆแหววเองนะเนี่ยแค่นี้แค่นี้ เรายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วกระต่ายก็อยู่ตรงนี้จ้ะ เอาเสียงอะไรในป่าเสียงกวางหรือเปล่าโอ้ยกระรอกอยู่ตรงนู้นกระรอกวิ่งไล่กัน อยู่ตรงนู้น ดู เสียงกระรอกกระแตจ้ะ บ้านเรามีแต่สัตว์ป่ายังวะ เอาไปไหนแล้ว โอ้ยอยู่ตรงนั้น อยู่กับพุ่มมาต้นดอกกุหลาบจ้ะตอนแรกอะจำได้ไหม เอฟ ซี ที่แบบถางตรงนี้ออกอะอย่างเตียนเลยแล้วเราจะเอาเม็ดฟักทองน่ะมาลงแล้วแบบเลยไม่ได้เอาลงเพราะว่า ตัวตุ่นน่ะ มากกดาน <laughs> เพราะว่าตัวตุ่นน่ะมาอยู่ตรงนั่นจ้ะอยู่ใต้อย่างเนี้ยห้องเก็บของบิลลี่น่ะแล้วกวางน่ะก็จะชอบเดินมาแถวเนี่ยแล้วก็มากินหญ้าก็ตรงนี้แบบก็เลยปลูกอ่ะ เราก็เลยปลูกฟักทองไม่ได้เลยจ้ะอุ้ยนางเขาไปนอนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย นี่นางนอนอยู่ในนั่นจ้ะ ใต้ต้นดอกกุหลาบอ่ะเนี่ย นางนอนอยู่ในน่ะ เดี๋ยวแบบไปแล้วเนาะแบบไม่กวนนางแล้วจ้ะ ไปแล้วเดี๋ยวไปล้างรถก่อนจ้ะ วันนี้ที่ใส่หมวกใบใหญ่ๆใส่เสื้อผ้าแบบนี้ไม่ใช่อะไรจ้ะแววจะออกไปล้างรถก็ตรงหน้าบ้านจ้ะ แววก็เลยแบบว่าทาครีมกันแดดก่อนเนาะฉีดครีมกันแดดก่อนจ้ะ แดดร้อนมากๆเลยเมื่อตะกี้เดินออกไปไปเจอเบนจามิน ก็ตรงข้างบ้านจะนางมากินอ่ะ หญ้าเนาะ เดี๋ยวฉีดอันนี้ก่อน ครีมกันแดดก่อน แดดแรงมากๆเลย ถ้าไม่ทาครีมกันแดดน่ะโดนแดดเผาแท้ๆแหละ วันนี้แดดดีเนาะแบบก็เลยได้เลิกได้ยามจะจะล้างรถแล้วเพราะปกติฝนก็ตกแทบทุกวันเลยมื้อเช้าฝนก็ตกแล้วอยู่ๆฝนก็หยุดตกจ้ะเดี๋ยวยังไงไปล้างรถก็แบบกันเลยเนาะ เนี่ยตามขอบตรงเนี้ยอะอย่างดำเลยจ้ะ เราจะต้องมาเช็ดออกเนาะเนี่ยตรงเนี้ย เป็นคราบอย่างดำเลยเนี่ย เป็นคราบพวกเกสรดอกไม้จ้ะพวกหิมะเวลาช่วงหนาหนาวเนาะเราไม่ได้ล้างรถอย่างเงี้ยดู เป็นคราบแบบว่าดู ก็ติดเต็มเลย นี่จ้ะเราจะให้ดู เป็นคราบเกาะด้วย พวกเศษฝุ่นละอองจ้ะพวกเกสรดอกไม้อ่ะ เนี่ย เป็นผงแบบเนี้ยพวกเกสรดอกไม้ทั้งนั้นเลยที่มันร่วงในช่วงฤดูใบไม้ผลิจ้ะ เวลาต้นดอกไม้ออกใบเนาะออกดอกเนี่ย ด้วย เป็นคราบดำๆ กำลังจะนั่งกินอ่ะแอปเปิลก็น้ำพริกสักหน่อยจะได้ยินเสียงรถเอ่อโรงเรียนมาแล้วมาส่งลูกๆเราเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู รถโรงเรียนมาพอดีเลย มองเห็นไหมเนาะ เด็กๆเลิกโรงเรียนมาแล้วจ้ะ เนี่ย เราล้างรถเสร็จไปรอบนึงแล้วจ้ะ แล้วแบบว่าหยุดพักเหนื่อยก่อนแล้วแบบถึงจะล้างรอบที่สองจ้ะนี่เดี๋ยวมีแอปเปิลเขียวนะ เราจะให้ดูจ้ะ มีแอปเปิลเขียวแล้วก็ มีพริกผงมีน้ำปลาแล้วก็ปลาร้าแค่นั้นจ้ะ เดี๋ยว ยังน่ากินเลย
Yeah.
Hi girls. Hi sweetheart.
Bye. And then um I had to like go outside for the whole entire thing on it.
อืม
And then um
ยังอร่อยเลย
saw his mom.
มาสวัสดีค่ะก่อนลูกแล้ว
I feel like I'm Right? สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพิ่งเลิกโรงเรียนจ้ะ ย้อนซ้ำลูก
Yeah.
แม่บอกคน งานกินแอปเปิลเขียวกับแม่ มีพริก มีพริกผงปลาร้าแล้วก็น้ำปลาจ้ะจิ้ม แอปเปิลเขียวจะออกแบบว่าเปรี้ยวๆหน่อยเนาะเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ How your school?
Mm.
นางมาถึงเวลาพอดีเลยเลิกมาเห็นแม่กินแอปเปิลพอดีเลยแอปเปิลเขียวก็น้ำพริก น้องส้มไหมลูก เนาะ
I'm good.
โอเค
I'm good inside.
โอเค sweetheart I love you.
Love you too.
เด็กๆเขาไปในบ้านเราจ้ะ เพิ่งเลิกโรงเรียนเขาไปแล้วเขาคงไปหาขนมกินของเขาแหละ ยังร้อน หยุดพักก่อน ล้างเสร็จไปเราจะรอบนึงเหมือนตะกี้ เราถึงจะไปลงรอบที่สองเนาะต้องเอามือขัดเอาเราใช้แปรงแล้วก็น้ำยาน่ะล้างจะล้างรอบสองก็คือจะใช้ผ้านุ่มๆเอาจ้ะแล้วเราก็จะได้ไปคัดไปคัดได้เนี่ยมันจะมีเศษรอยของอ่ะยุงแมลงต่างๆเวลาที่เราขับรถกลางคืนเนาะเวลาเราแบบว่าขับผ่านพวกแมลงเนี่ยเราก็ทำให้แมลงน่ะมันไปเกาะติดกับตรงหน้ารถเราน่ะอันนั้นน่ะจะล้างยากหน่อยจ้ะเราต้องแบบว่าใช้มือเราเอาเนาะ เราก็คัดคัดคัดต้องใช้เวลาหน่อยจ้ะ แดดร้อนเนาะไม่ไหวดูเนี่ยดูแขนแหววใหม่เกียมจากขนาดแหววใช่ไอเนี่ยครีมกันแดดไปแล้วนะยังเอาไม่อยู่เลย ลองทำกินดูจากแค่ปลาร้าพริกผงพริกป่นบ้านเราน่ะแล้วก็น้ำปลาแหววไม่ใส่น้ำตาลเลยจ้ะหัวหอมก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ารีบทำแล้วก็ออกมานั่งเพราะว่าจะมากินเราก็จะไปล้างรถต่อจะจะล้างให้เสร็จเนาะ อืม อร่อยอร่อย ยังอร่อยเลยจ้ะเปิ้ลจะมีความหวานอยู่แล้วเราถึงไม่เติมน้ำตาลลงไปเนาะ อ๋อบิลลี่เลิกงานมาแล้วจ้ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว Hi honey
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลิกงานมาแล้วจ้ะ ต้องจอดรถไว้ตรงนี้เพราะว่าแบบยังล้างรถไม่เสร็จเลยจ้ะด้วย เดี๋ยวบิลลี่เข้าไปในบ้านก่อน เราล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะไปรดน้ำมาต้นดอกไม้แล้วเนาะ ก็ตรงหลังบ้านจ้ะแล้วก็ตรงหน้าบ้าน เราจะพาดูต้นผักของแหววจ้ะ ต้นสะระแหน่แหววก็ได้เก็บไปกินเรื่อยเลยจ้ะ ต้นใบโหระพาไทย แหววปลูกผักกวางตุ้งจ้ะใส่ในกระถางลงไปด้วยเด้อ แหววโรยเม็ดกวางตุ้งเนาะแหววโรยได้ประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วมั้ง ต้นมันงอกขึ้นอย่างเร็วเลยจ้ะเด้อ นี่ต้นนะดอกลาเวนเดอร์เนาะของน้องชบาจ้ะ ดอกบานแล้ว กลิ่นยังหอมเลย นี่เป็นต้นนาฟักจ้ะ ที่พี่สาวบิลลี่ให้เมล็ดแหววมาเนาะแหววเอามาปลูกแหววปลูกไปเต็มกระถางเลยจ้ะตั้งหลายเม็ด ออกแค่สี่ต้นเอง เดี๋ยวเราถึงจะแยกออกไปปลูกนะ บิลลี่ก็ไปซ่อมคอนกรีตจ้ะ คอนกรีตมันแตกเนาะ ก็เลยต้องซ่อมจ้ะ น้องชบาทำคุกกี้ เราจะอบแฮมจ้ะ สับปะรดอะอย่างหวานเลยจ้ะ สีอย่างเหลืองแล้วก็อย่างหวานเลยเราซื้อมาแค่ลูกละสามสิบบาทเอง ลูกละหนึ่งดอลลาร์จ้ะ ดูเราจะให้ดู นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปอบเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ดูแฮมที่แบบอบเนาะยังน่ากินเลยจ้ะ มีมันฝรั่ง แล้วก็มีข้าวโพดอบเนยจ้ะ โอ้ยยังน่ากินเลยด้วย